สวัสดีปีใหม่ยามเช้าค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะบรรยากาศใต้สะพานค่ะวันนี้ แม่มี่ก็อยู่จนถึงเช้าแล้วนะคะแล้วเราก็มา หากาแฟมาเข้าห้องน้ำนะคะร้านห้องน้ำก็จะเป็นร้านค้าอยู่ด้านนี้นะคะส่วนไก่ทอดอร่อยๆก็อยู่ใต้สะพานนะคะพอดีเมื่อก่อนจะมีร้านขนมจีนแม่มี่ยังไม่ได้พามารีวิวนะคะก็ ร้านปิดนะคะยังไม่เปิดเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันทีหลังนะคะห้องน้ำเข้าตรงที่ร้านค้าตรงนี้นะคะตรงที่ปากทางเลยค่ะง่ายๆเลยนะคะ แล้วด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารมุมอร่อยที่แม่มี่เคยพามารีวิวแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีเซอร์ไพรส์ตรงนี้ค่ะมีร้านกาแฟแอบอยู่นะคะนี่นะคะก็จะเป็นร้านแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะร้านแบบบ้านๆกันเองกันเองเหมือนแบบว่าพี่น้องมานั่งกินกาแฟคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี่ค่ะบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะร้านก็สะอาดนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะเดี๋ยวแม่มี่พาเข้าไปดูค่ะเพราะว่าแม่มี่ออเดอร์กาแฟไว้นะคะ นี่นะคะนี่ก็คือ บรรยากาศใต้สะพานนะคะส่วนร้านกาแฟร้านนี้มันมีจะตั้งชื่อเป็นร้านกาแฟหลบมุมไปเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งรู้นะคะถ้าไม่เข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็ไปคุยกับแม่ค้าไก่ทอดนะคะเราก็ จะไม่รู้นะคะว่าตรงนี้เป็นร้านแบบกาแฟนะคะนี่ค่ะมาดูบรรยากาศกันนะคะ นี่ก็คือมาเจ้าของร้านกาแฟเลยนะคะที่เรามาซื้อกันนะคะมาชื่ออะไรคะ
ชื่อตุเด็ก
<laughs> เอาแล้วนะคะ
เอาแล้วนะคะ
ตั้งชื่อเรียกชื่อไม่ถูกต้องชัดๆอีกทีนะคะมะ
โต๊ะเด้
ชื่อโต๊ะเดะนะคะนี่นะคะเจ้าของร้านใจดีของเรานะคะเราออเดอร์ขนมค่ะมีขนมเยอะแยะเลยนะคะแต่ว่า
เขาซื้อใส่ถุงหมดแล้วค่ะ
ไม่มาเขาเหมาไปเรียบร้อยแล้วนะคะจะเหลือเป็นแค่นี้นะคะร้านกาแฟ
หมดแล้วค่ะ
ร้านก็สะอาดนะคะแล้วก็ ให้ดูนะคะอันนี้ไม่มีสั่งใส่แก้วนะคะเราก็
ไข่ลวกค่ะ
มีไข่ลวกด้วยนะคะ นี่นะคะโอ้โหร้านมีเคาน์เตอร์สวยงามสะอาดเรียบร้อยนะคะ
ได้ออก
นี่ค่ะ
ได้ช่วยเจ้าวิดีโอแล้วรัด น้องก็ป่าไปออกวิดีโอ
อันนี้ขนมอันนี้ของขนมของเรานะคะเห็นไหมคะเพื่อนขา
ลูก3 บาทเอง
ลูกละ3 บาทนะคะถูกๆไม่เหมือนตลาดนะคะตลาด5 บาทที่นี่ขายแข่งตลาดเป็นราคาส่งไปเลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆคงไม่เห็นนะคะปลาโกนะคะถุงละ5 บาทหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ5 ชิ้นเลยนะคะโอ้โห อันนี้คือ Amazing นะคะ Amazing พังงาเพราะว่าเราอยู่เขตพังงาเราไม่ได้อยู่ภูเก็ตนะคะ
เขตสุดๆเลย
อันนี้เขตสุดๆนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือที่แม่มี่แนะนำเพื่อนๆไปร้าน ค้าที่หน้าปากซอยก็จะเป็น ที่ร้านปักของชำก็จะเป็นร้านเข้าแบบสำหรับไว้สำหรับบริการห้องน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อไก่ทอดกันต่อค่ะ <laughs> หนูถ่ายไว้ตั้งแต่คราวก่อนแล้วอันนี้หนูตั้งชื่อว่าร้านกาแฟหลบมุมนะคะเพราะว่าอยู่ในมุมถ้าเมื่อกี้ไม่ได้คุยกับแม่ค้าไก่ทอดก็จะไม่รู้ไงคะว่ามีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ต้องถ่ายรูปมาสวยๆไว้ก่อน
กาแฟหลบมุมนะ
ร้านกาแฟหลบมุมเลย
ร้านกาแฟหลบมุม
นี่นะคะพอออกจากร้านนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อไก่ทอดกันต่อนะคะ ห้องน้ำแม่มี่ไม่รีวิวแล้วนะคะเพราะว่าเป็นห้องน้ำที่สะอาดมากแล้วแม่มี่ก็ไปเข้ามาเรียบร้อยแล้วแม่มี่ไม่เข้าต่อแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยช่วงเช้าอากาศเย็นจังเลยค่ะนี่นะคะบรรยากาศของที่นี่ก็เงียบสงบน่าอยู่จัง นี่นะคะ ตอนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น้ำกำลังลงนะคะ เรือจอดเกยไว้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ร้านค้าตรงนี้นะคะที่แม่มี่บอกนะคะว่ามีบริการเข้าห้องน้ำนะคะซักผ้าได้ด้วยนะคะบริการครบวงจรนะคะ service พร้อมค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เจ้าเดิมของเรานะคะ ไก่ทอดค่ะแม่มี่สั่งไก่ทอดเอาไว้นะคะถ้าไม่สั่งเดี๋ยวเราไม่ทันนะคะเพราะเราจะเป็นลูกค้าเจ้าแรกค่ะ
ประเดิมเจ้านี้ประเดิมขายดีเมื่อวานก็ยังขายดีเลย น้องทำไมไม่ให้เขาใส่ถุงให้ก่อนเขาไปเทตรงนู้นมันถือยาก
หนูจะเดินไปจิบไป
อ๋อ
เอาไปหมดเลยก่อน
ข้าวเหนียว
เอาน่องไก่ข้าวเหนียวกะข้าวเหนียวเท่าไหร่นะหนูลืม
5 บาทเนี่ยนั่นน่ะ
ข้าวเหนียวเห็นไหมคะข้าวเหนียว5 บาทเหลือรับประทานเลยค่ะเนี่ย เอาไป
เยอะแยะเลย
6 ห่อ
6ใช่ไหม
6ไก่เอาไปหมดเลย นี่นะคะน่องไก่15ข้าวเหนียว5 บาทนะคะ วันนี้จัดเต็มนะคะกินแบบว่าไม่กลับบ้านกลับช่องกันเลยทีเดียวนะคะ
จัดเต็มจัดเต็มวันที่1ต้อนรับปีใหม่64ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ให้ร่ำร่ำรวยรวยหากินขึ้นเยอะๆเลย ขึ้นเร็วๆเหมือนดวงตะวันเลย
มาทางอันนี้เลยนะ
แต่ว่าวันนี้
เออขึ้นเร็วๆเหมือนดวงตะวันเลยนะดวง
วัน แต่ว่าพูดถึงว่าวันนี้
ให้เงินมาไหลมาเทมา
พูดถึงว่าวันตะวันวันนี้คือขา
มันไม่
เท่าไหร่คะเนี่ยมา
หา100พอดีค่ะจ้าขายดีๆเอ
ค่ะเฮงเฮงรวยรว้ยเช่นกันนะคะ
ยเฮงๆรวยๆค่ะไม่รัก ตะวันมันอากาศมันเย็นเยอะเลยน้องเอ้ยที่มันขึ้นช้าเนาะ
เย็นมาก ใช่วันนี้มันเย็นมากนี่ค่ะเพื่อนๆ
มันอากาศมันเย็นที่มันขึ้นช้าเพราะอะไร
ด้านนี้นะคะเมื่อวานนี้ยังแบบว่าเป็นฟ้าสีแดงนะคะแต่ว่าวันนี้มีเหมือนมีหมอกเลยนะคะอากาศเย็นมาก ว้ายไม่ต้องหลบมุมกล้องก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรากล้องส่องเลยค่ะ
นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตกปลากันต่อนะคะ ไปแล้วค่ะได้ของกินแล้วค่ะตุ
จ้า
นทั้งกาแฟนะคะไก่ทอดข้าวเหนียววันนี้อยู่ยันอีกเย็นหนึ่งก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ต้องกลับบ้านกลับช่องน้ำไม่อาบแล้ว นี่นะคะ บรรยากาศใต้สะพานค่ะเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นร้าน อะไรนะ ร้านขนมจีนค่ะแต่ว่าขนมจีนไม่มาขายนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ รถคู่ใจของเรา เราจะมาเดินบนสะพานนะคะแล้วก็เดินไปนะคะแล้วก็จิบกาแฟไปพร้อมกับแม่มี่เลยนะคะ เฮ้ยเช้าๆแบบนี้นะคะ ต่อไปแม่มี่จะต้องพกเตาปิกนิกมาด้วยนะคะ ต้มน้ำชงกาแฟ จิบน้ำชาร้อนๆนะคะ แบบโอ้โหฟินสุดๆนะคะ บรรยากาศบนสะพาน กล้องอาจจะมีสั่นไปบ้างนะคะร้านนี้เราก็ <laughs> ยังไม่มีโอกาสได้เข้าเลยค่ะทานุ่นซีฟู้ดนะคะ บรรยากาศดีๆถ่ายรูปเช็คอินแบบว่าสวยมากเลยนะคะ ป้ายโครงการค่ะ เสียดายนะคะ วันนี้เรายังไม่มีเซอร์ไพรส์นะคะ แต่เดี๋ยวช่วงน้ำลงนี่ก็ไม่แน่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะ น้ำไหลแรงมากเลยค่ะ ช่วงเมื่อคืนนี้แบบว่าตั้งแต่ ที่แม่มี่ตื่นมานี่ก็ ปีใหม่พอดีเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนยันถึงเช้าอ่ะน้ำเพิ่งจะลดลงตอนช่วง6 โมงเช้าอะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ถึงมีโอกาสได้แบบว่าพอจะนิ่งๆได้ตกปลาบ้าง ไม่อย่างนั้นนะคะ น้ำคลื่นแรงมากๆเลยนะคะ ตกปลาไม่ได้เลยค่ะ โอ้ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มีเหมือนมีหมอกแล้วก็ ฟินเหมือนมันอยู่บนเขาเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็พอเราเหลียวมาจากทางด้านนี้นะคะ ฟินเหมือนบนเขาแล้วเราก็ฟินแบบว่าอยู่ชายทะเลนะคะ เห็นไหมคะ มีความได้เปรียบ มีความได้เปรียบเราไม่ได้เที่ยวเหนือ แต่ว่ามีบรรยากาศของทางเหนือด้วย แล้วก็ทะเลด้วยนะคะ <laughs> ไม่มี เอามาตีต่างเอานะคะ บรรยากาศด้านนี้ค่ะสวยมาก นี่นะคะ ด้านนี้ก็สวยค่ะ ด้านนี้ก็เป็นมุมของทะเลนะคะ ด้านนู้นเป็นมุมของภูเขาดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวไม่มีค่อยแพลนกล้องช้าๆนะคะ ด้านนู้นเป็นมุมของภูเขานะคะ ถ้ามองไปไกลๆก็จะเห็นทิวเขาแล้วก็มีหมอกด้วยนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ กำลังขึ้นอยู่ด้านบนนะคะ แล้วอันนี้คือด้านซ้ายมือของแม่มี่นะคะ ก็จะเป็นด้านทางด้านตะวันออกนะคะ แล้วเราก็จะเหลียวมาทางด้านตะวันตกนะคะฟึบอันนี้คือสะพาน ตะวันตกด้านนี้เราก็จะมาฟินอยู่กับทะเลนะคะ เห็นไหมคะ หาดทรายสวยๆค่ะ นี่นะคะ ยังมีพระจันทร์อยู่เลยนะคะ <laughs> พระจันทร์ปะทะพระอาทิตย์นะคะ ในวันปีใหม่นะคะ นี่ค่ะ ฤกษ์งามยามดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือชมบรรยากาศของ ท้องทะเลนะคะ พร้อมกับ มีที่ต่างว่าเราอยู่ทางเหนือได้ด้วยนะคะ มีวิวภูเขาให้ชมนะคะ นี่คือปากอ่าวค่ะ แล้วก็เพื่อนนักตกปลาค่ะของเรานะคะ ตอนนี้หลังเขียวกำลังเข้านะคะ เขาก็ตกหลังเขียวกันนะคะ นี่นะคะ ตกแบบหนุกหนานนะคะที่นี่ก็ นี้เลยค่ะ คุณผายังตกหมึกอยู่นะคะ <laughs> ตกหมึกหรือตกหลังเขียวก็ไม่รู้นะคะโครงการวาซาบิของเขานะคะก็หมึกวาซาบินะคะจะกลายเป็นหลังเขียววาซาบิซะแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้มาดูน้องออสจะทำเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะคะก็ลุ้นกับน้องออสนิดนึงนะคะ
มาคุณมาคุณมาคุณ
คุณป๋าคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ได้
นี่นะคะจากช่องการนวัดไลฟ์สไตล์นะคะ ก็ตอนนี้ตกอะไรคะหลังเขียวหรือว่าตกหมึกคะ ตกหลังขาวนะคะ เป็นยังไงอะคะวาซาบิเมื่อวานบูดไปหรือยังคะ วันนี้ถ้าหากว่ากุ้งไอปูวาซาบิอะไรนะหมึกวาซาบิไม่ได้ก็หลังเขียววาซาบิแทนได้ไหมคะ FC บอกว่า กินหลังเขียวสดๆกับวาซาบิได้ไหมคะคุณป๋าคะ
อร่อย
โอเคนะคะเดี๋ยวจะกิน เปิดพิสดารนะคะปลาหลังเขียวสดๆกับวาซาบิให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะจากช่องการนวัดนะคะ มีพยานนะคะมีพยานนะคะ
ไม่กินเลย
นี่นะคะ โอ้ท้องทะเลฟินสุดๆนะคะ ว้าว เราจะมาแกะไข่ลวกกันค่ะ แกะแบบไม่มีช้อนนี่แล้วนะคะ วบ
เขาบ่ได้เอาซ่อนแต่เฮือกะลืมแหละ
นี่ค่ะ เราก็ใช้เปลือกนะคะ เปลือกแงะเปลือกแบบนี้ค่ะ ฟึบ
พริกไทยแบบนี้
ค่ะ อันนี้เราลืมนะคะอันนี้เราต่อกับพื้นไปแล้ว นี่นะคะ ง่ายๆค่ะ ได้พริกไทยยังออด
ยังค่ะ
นี่ค่ะพริกไทยนะคะ ก็ซอส
หลวงพ่อเรามาถึงอะนะโทรไปเลยหลวงพ่อมาถึงเอากัน
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยวิ่งไข่ลวกของเรานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะออกจะสายๆนะคะ พ่อช่วยทีเป็ดแม่ปลาไอ้นี่แหละ 2-3 กระจึกแล้วจริงๆ มาดูเป็ดแบบนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวให้คุณป๋าช่วยดูเลยนะคะ คาดว่าปลาจะกินนะคะเมื่อกี้ก็ติดปะการังไปแล้วค่ะ โอ้ยไม่อยากต่ำก็คงจะประมาณ3 กิโล5 กิโลนะคะปะการังนะ <laughs> โอ้ ดูท่าดึงเบ็ดนะโอ้ นี่นะคะดูท่าดึงเบ็ดนะคะเหมือนจะติดนะคะเหมือนจะติดอีกแล้วนะคะ มองจากด้านหลังถ่ายย้อนแสงแบบนี้มันก็จะดูมืดๆไปนะคะ คนตัวก็ดำอยู่แล้วนะคะ <laughs> เป็นไงล่ะคะป๋าคะปลากินเบ็ดไหมคะ ปลากินเบ็ดจริงด้วยนะคะเก๋าค่ะเก๋าพี่เก๋านะคะวันนี้ไม่มีครบแต่พี่เก๋านะคะ พี่เก๋าตัวที่2นะคะของปีใหม่นะคะกับปีเก๋านะคะ ปีเก่าเก๋าไป1ตัวนะคะปีใหม่เก๋าก็ยังมาเหมือนเดิมนะคะเก๋าหินค่ะ ตอนนี้ก็เราก็อยู่กันจนถึง เช้าสว่างยันสายนะคะตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วนะคะนี่ค่ะบรรยากาศนะคะของสะพานสารสินนะคะน้ำเขียวๆสวยๆนะคะ เขียวจริงๆค่ะ เขียวไม่ใช่เขียวแบบว่ามี เขาเรียกอะไรนะมีตะไคร่น้ำนะคะไม่ใช่นะคะอันนี้เขียวทะเลค่ะเขียวสีน้ำทะเลนะคะมาดูบรรยากาศกันค่ะนี่ค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะคอยแวะมาเที่ยวชมสะพานสารสินแบบประปรายนะคะก็มีนักท่องเที่ยวแล้วก็นักตกปลาค่ะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นวันหยุดนะคะเราก็ไม่รู้จะไปไหนกันดีก็เนี่ยค่ะมาตกปลาค่ะชิลๆนะคะส่วนแม่มี่นะคะเดี๋ยวอีกสักพักก็จะนอนใต้สะพานแล้วค่ะ เราก็จะนอนใต้สะพานกันนะคะเพราะว่า แม่มี่ก็จะขอเบรกตัวเองนะคะแล้วที่เหลือก็ปล่อยให้คุณป๋ากับน้องออสนะคะดูนะคะนางนะคะ <laughs> สู้ตายไม่มีถอยแต่เมื่อคืนไม่รู้ใครนะคะนอนคลุกอยู่ในเปลนะคะ เดี๋ยวแม่มี่ให้แม่มี่ก็ตั้งเบ็ดเอาไว้นะคะเดี๋ยวฝากให้ คุณป๋าแล้วก็น้องออสช่วยดูนะคะมาชมบรรยากาศรอบๆกันอีกทีค่ะเดี๋ยวแม่มี่พาไปตากแดดกันนะคะมีแดดแล้ว แล้วก็ลมแรงด้วยนะคะมีแดดแต่ลมแรงแล้วก็น้ำก็พัดออกปากอ่าวแล้วนะคะน้ำก็เปลี่ยนทิศทางพอดีค่ะ นี่นะคะ น้ำเริ่มพัดออกปากอ่าวนะคะอยากให้แบบว่าซูมให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะเพราะว่ามันมีปลาตัวเล็กๆนะคะเยอะมากเมื่อกี้มาเป็นผืนเป็นแพเลยนะคะสวยจริงๆค่ะนี่ค่ะเบ็ดของเราก็เรียงเป็นตับแบบนี้นะคะ จองพื้นที่กันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะเราก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแบบประปรายเพราะว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งท่านุ่นพังงานะคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็ถึงจะเป็น ภูเก็ตนะคะนี่ค่ะก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปสวยๆกันนะคะท้องฟ้าค่ะ มาชมท้องฟ้านะคะ เริ่มจะมีครึ้มๆนิดหน่อยนะคะ ค่ะบรรยากาศ นี่ก็คือเบ็ดแม่มี่นะคะเดี๋ยวมาขอดูเบ็ดก่อนแล้วก็แอบหนีไปนอนแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะอยู่กันไม่แน่นะคะอาจจะอยู่ถึงเย็นหรือว่าอยู่กันถึงอีกคืนนึงก็คอยติดตามกันนะคะ อ๋อแม่มี่ลืมพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าเราได้ปลาอะไรกันบ้าง นี่ก็คือปลาที่เราได้กันนะคะหลังเขียวอันดับแรกเลยค่ะแล้วก็มีปลาข้างไฝนะคะปลาข้างไฝ ปลา เก๋าหินนะคะเก๋าหินก็ฝีมือแม่มี่เองอยู่ข้างล่างนะคะพอดีฝากล่องนะคะปลิวไปกับสายลมแล้วค่ะลมพัดลืมปิดฝากล่องนะคะ ลืมรัดฝากล่องไว้นะคะ ปลาเก๋าหินแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยค่ะปลาหลังเขียวนะคะข้างล่างเป็นปลาหลังเขียวหมดเลยค่ะเราเอามาทำเหยื่อตกปลาด้วยแล้วก็เนี่ยค่ะตกเผื่อๆเหลือๆนะคะ แต่ส่วนมากเราเอามาทำเหยื่อตกปลานะคะก็จะได้ปลาข้างไฝ มีปลาอะไรอะ ปลาข้างไฝกับปลาเก๋านั่นแหละค่ะ ยังไม่มีปลาใหญ่เข้ามานะคะข้างไฝก็ตัวอยู่ประมาณเนี่ยค่ะ4 นิ้ว <laughs> เล็บแม่มี่ดำปีเลย โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานต่อไปนะคะ สวัสดียามบ่ายค่ะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าบ่ายสองนะคะ ก็คือสภาพนักตกปลาปลาใหญ่ของเรานะคะ นอนอยู่อย่างนี้เลยค่ะลมแรงมากเลยนะคะได้ยินเสียงลมไหมคะ น้องออสนะคะ ตอนนี้ช่วงบ่ายค่ะเราก็พักก่อนนะคะดูน้ำนะคะ น้ำไหลออกปากอ่าวแรงมากเลยค่ะตกปลาก็ ไม่ ปลาก็จะย้ายไปอยู่ในใต้ตอหม้อที่มันใกล้ๆหินนะคะเราก็ไม่กล้าตกนะคะ แบบนั้นจะเสี่ยงติดหินมากกว่านะคะนี่ค่ะน้ำไหลแรงมากแล้วก็ลมแรงจริงเลยค่ะ เราก็เลยทิ้งเบ็ดเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ ทิ้งเบ็ดลอยเอาไว้นะคะ เดี๋ยวรอน้ำนิ่งก็ประมาณ4 โมงค่ะ ถึงจะตกกันได้ต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเรามารุ้นกันอีกทีนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา 4:45 นะคะ เกือบ 5 โมงน้ำก็เริ่มนิ่งแล้วค่ะ ก็เริ่มตกกันต่อได้นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ แอบดูคุณป๋านะคะ ช่องกันนวัฒน์นะคะ ตกปลาค่ะ นั่นนะคะ พอนอนตื่นขึ้นมาได้นะคะ ก็ลุยต่อเลยค่ะ อันนี้ขาลุยจริงๆนะคะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะนอนค้างคืนกันที่ต่ออีกคืนหรือเปล่านะคะ เสื้อผ้าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะนะคะ ดูนะคะ ขยันจริงๆค่ะ ขยันหาปลา แต่ปลาในถังนะคะ ไม่ได้มีเพิ่มขึ้นนะคะ กลับลดลงค่ะ เขามีแต่เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ลดลงเหมือนเดิมนะคะ <laughs> นี่นะคะ นี่ก็คืออาหารของนักตกปลานะคะ ดูน้องออส <laughs> ฟินๆนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นก็จะอยู่ตรงหัวพานพอดีค่ะ <laughs> หัวควรเขาขายกันอยู่นะคะ อันนี้100นะคะ เนี่ยสองถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ100ให้เขาหั่นมาให้เรียบร้อยนะคะ น้ำจิ้มอร่อยมากเลยค่ะ เจ้านี้ แล้วก็นี่เลยแดงโซดานะคะ เพิ่มพลังนะคะ ตอนเย็นก็นี่ค่ะ ว้าวผู้คนก็มาเที่ยวถ่ายรูปกันนะคะ แถวนี้นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นที่สะพานสารสินนะคะ ยามค่ำแล้ว นี่นะคะ ผู้คนก็วันนี้ก็จะคึกคักหน่อยนะคะ เพราะว่ายังเป็นวันหยุดอยู่นะคะ ครึ้มแบบนี้เหมือนเมฆฝนเลยค่ะ <laughs> เราก็ยังไม่กลับกันนะคะ ยังอยู่แต่เราจะรอจนกว่าน้ำจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าน้ำไหลแรงแล้วเราถึงจะกลับนะคะ แล้วเราก็จะได้ <laughs> กลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่านะคะ แล้วมาใหม่ <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศ วันนี้คึกคักนิดนึงค่ะ ไม่เหงานะคะ ไม่มีแค่เรากับเรานะคะ <laughs> ดูน้องออสนะคะ กับคุณป๋าค่ะ ไม่มีถ่ายคลิปอย่างเดียวเลยนะคะ ถ่ายคลิปมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตกปลาข้ามปี <laughs> สงสัยปลาก็จะหยุดบริการข้ามปีเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยจะกินเบ็ดสักเท่าไหร่ค่ะ เราก็ ยังปริมาณเท่าเดิมนะคะ ปลาใหญ่ยัง ไม่ยอมติดกับเรานะคะ มีแต่ปลาเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ
เหนื่อย เมื่อยจังหาก
บรรยากาศตอนนี้ก็ยามเย็นแล้วนะคะ เก๋าของเราค่ะ เก๋าลายนะคะ ของคุณป๋านะคะ เก๋าลายเสือของคุณป๋าก็ได้มาแล้วนะคะ ตกปลาอยู่3 วัน 3 คืนค่ะ วันนี้จะเข้าคืนที่3แล้วนะคะ ปลาเพิ่งจะได้นะคะ โอ้โห
โอ้โหแล้วกว่าจะเสร็จเมื่อยมาแล้วเนี่ย
นี่นะคะ ดีใจแล้วสิ นี่นะคะ ตัวใหญ่ที่สุดที่เราได้นะคะ จาก3 วันที่ผ่านมานะคะ เก๋ารับปีใหม่นะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่สะพานสารสินวันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ หลังจากที่จะ ครบ3 วัน 3 คืนนะคะ ที่เราอยู่บนสะพานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ นี่ค่ะ เก็บเบ็ดนะคะ เพราะว่า <laughs> ดูแล้วมีเขารางเมฆฝนมาแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะทริปนี้นะคะของแม่มี่ก็ตกปลาส่งท้ายปีแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ได้เลิกได้ยามแล้วค่ะ เพราะว่าดูมืดๆมานะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ เราก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ